ปลูกผักบุ้งแก้วครับ ผักบุ้งแก้ว หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกร่องแล้วครับ นี่ หนึ่งสองสามนี่อีกสามร่อง นี่ปลูกต่อนี่เอานี่ ลงตมกัน นี่ก็ปล่อยน้ำใส่เต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำลง มันก็ตกอยู่ดอกครับมันหนังว่าทางเด็ดเต็มบันนี้ ธรรมดาเพิ่งก็เอารถ ไถมาตีคือที่ดำหน้าเนี่ยแหละครับ นี่ลุงพวนบ่ ท่านเห็น ผักบุ้งแก้วคุณ ไรนาสวนผสม เพื่อแล้วก็ต่อแป๊บใส่ใส่สปริงเกอร์ นี่ผักแป้นผักกุ้ยช่ายครับ เฮ็ดพ่อเพิ่น อยู่โตกันครับ เพิ่นสิไปหากินเพิ่นเองดอกบัด เอาแก้ว แต่บ่นั่นหลายเขาปล่อยน้ำใส่เพิ่นสิลอยออกไง มันเหงาจักหน่อยเพื่อเขาให้เพิ่นลอยหนี ลอยไปปนกันนะ เดี๋ยวเติบหนึงอยู่ ไป ปิดแล้ว เรียบไปแล้วครับ ใส่ ปุ๋ยฝุ่นขี้งัวร่องพื้นไปแล้วละแล้วสิก็สิสะสะออกครับ นี่มืออื่นยังปลูกต่อครับตัวนี้ อีกหนึ่งสองสามสามแถวครับ นี่ห่างกันสำเนียงครับสองเมตรกว่าๆนั่นผักกุ้ยช่ายผักแป้น อันนี้ตะไคร้ รอบ น้องนี่เลย <laughs> แกงจังไหนพี่น้อง โอ้มันหกนาที อ่ะไป เขาก็ว่านเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาให้นี่ พี่นากะทิยกล่องนี่ ปลูกของต่อพี่นี่ปลูกยกประท่าน ทำหน้าก่อนครับพี่น้องเอา เขาห้อมเขาห้อม เขาห้อมก่อน เอาเครือต่อแป๊บเอา สปริงเกอร์ให้ ผักกุ้ยช่ายผักแป้น